รู้สึกกังวลใจจังเลย ปัญหาโรคระบาดปัญหาเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นมา คนเราทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะ รับทราบข้อมูลข่าวสารนั่นแหละ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องระมัดระวังก็คือ ใจของเราเนี่ยไม่ควรที่จะไปจมอยู่กับเรื่องพวกนั้น เพราะเราจะสังเกตว่า ใจเราเนี่ยมันจะทุกข์เมื่อไหร่ ใจเราเนี่ยมันจะทุกข์เมื่อมันไปอยู่ในอนาคต เพราะว่าในอนาคต เราไม่รู้ว่ามันจะหัวหรือก้อย มันจะออกหัว มันจะออกก้อย ไม่รู้ แล้วเรามีความคาดหวังอยากให้มันออกดังที่เราต้องการ แต่เราไม่รู้ เราจะป่วยไหม เราจะไม่ป่วย เราจะมีวัคซีนไหม เราจะมีหรือไม่มี เนี่ยมันก็ไปอยู่ในอนาคต หรือบางคนทุกข์เพราะว่าเอาใจไปอยู่ในเรื่องในอดีต เหมือนกับรถที่เพิ่งตกหลุม ผ่านไปแล้วหน่อยหนึ่งก็เบรก แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลังกลับมา ตกหลุมอีกรอบหนึ่ง หลุมเดิมนี่แหละ ตกไปตกมา ทั้งที่จริงเนี่ยชีวิตเรามันผ่านไปแล้ว มันก็เกิดความทุกข์ได้ แต่ได้เกิดเราอยู่ณปัจจุบัน ณตอนนี้ ในขณะนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ เรากำลังฟังธรรมอยู่ เรากำลังเติมบุญจากการฟังธรรมอยู่ เรากำลังปลูกสัมมาทิฏฐิในใจเราให้เกิดขึ้นอยู่ ตรงนี้นี่แหละ มันจะทำให้เรามีความสุข เพราะเราได้สั่งสมบุญ บุญจะนำความสุขมาให้กับตัวของเราเอง เนี่ยจับหลักคิดง่ายๆอย่างเงี้ย เราจะมีทัศนคติที่ดีต่อการอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่ปกติ สถานการณ์ไม่ปกติก็ช่างมัน แต่ให้ใจของเราเนี่ยเป็นปกติให้ได้ ใจที่เป็นปกติคือใจที่อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7 จะโหลดอยู่ตรงนั้นน่ะ แช่ลงไป อยู่อย่างสบายๆ เติมความนิ่งความบริสุทธิ์เข้าไป ตรงนี้นี่แหละจะเป็นการไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ